สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รักทุกท่านครับวันนี้
อืม
ดีเจออสได้มาพบกับเจ้าของนาแปลงที่บ้านหนองเหมือดนะครับหมู่ที่ 7 บ้านหนองเหมือดตำบลแสนตออำเภอขานุรักษ์บุรีจังหวัดกำแพงเพชรซึ่งเปิดใจใช้
อืม
แมงมุมนะครับสารกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนะแล้วก็ สลายตอซังฟางข้าวตัวเนี้ยชัดเจนมากน้อยแค่ไหน ประมาณ1 เดือนเศษนะครับ หลังจากนั้นแล้ว เรามาดูผล ที่ออกมาเป็นที่น่าพอใจขนาดไหนไปพบกับเกษตรกรเจ้าของนาตัวจริงนะครับสวัสดีครับน้าสาย
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีนะครับ
ครับ
เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้อีดีรู้สึกเบาไม่มี มีแค่มะละมาลาย มีกระส่วนน้อย แต่ว่าเบาเยอะ รู้สึกไม่มีหมักไอยาแมงมุมเข้าไป หมัก
เป็นเอาแมงมุมมาหมักไว้กี่วันน่ะกี่วันกะได้ไหมน่ะ
มาหมักไว้ 10 วัน
10 วันเลยนะ
10 วัน
9 ไร่เนี่ยแต่ก่อนนะ
อ่า
เห็นมาคุยกับน้าสายครั้งแรกเนี่ยมันเต็มแปลงเลยไหมอีดิด
มันเต็มแปลง
เต็มแปลงเลยแล้วผลผลิตที่ตอนที่นั้นน่ะที่ยังไม่เจอแมงมุมเนี่ยมัน9
เออ
ไร่เนี่ย
มันก็ได้3 เกวียน4 เกวียนกว่าๆ
ได้3 เดือน 4 เดือนตลอด
เออ
แล้วมันเอาชนะมันได้ไหม
มันชนะมันไม่ได้
ฮะตอนนี้ข้าวอายุเท่าไหร่แล้วกี่วันแล้ว
เดือน10 วันมั้ง
ตีซะว่าที่ผ่านมา1 เดือนเนี่ยนะครับ
อ่า
หลังจากที่ชาวนาเนี่ยเขาใช้แมงมุมเพื่อมากำจัดอีดิดตรงเนี้ยที่นาแปลงเนี้ย
อ่า อ่า
รู้สึกเป็นที่น่าพอใจไหม
พอใจพอใจนะดูแล้วมันไม่มีเลยเนี่ย
ฮะ มองเนี่ยผมจะหาอีดีดเนี่ยหาเจอไหม
ไม่มีเลยเนี่ย
ที่ว่าเป็นอีดีดอ่ะ
ไม่มีมีก็ห่าง
ไม่มี ครับ
เออแต่เบาเบาไม่มีเลยละแทบจะไม่มี
แล้วข้าวเนี่ย1 เดือนเนี่ยรู้สึกว่ามันที่ทำมาเคยทำมาเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าหากว่ามันเกิดมาเนี่ยพอข้าว
โอ้มันแน่นเลย
ปุ๊บเนี่ยอีดีดมันคู่แข่งกันเลยใช่ไหม
คู่แข่งกันเลยเออ
โตก็แข่งกันมา
แข่งกันมา
อันเนี้ยมองดูแล้วไม่มี
ไม่มี อ่า
ตอนนี้สรุปแล้วครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
อ่าอ่า
ตอนนี้จากปากของชาวนาเองนะเจ้าของที่แปลงนี้9
อืม
ไร่
อืม
ซึ่งทำมาแล้วปีนึงได้ไม่เกิน3 เกวียน
อ่าอ่าอ่าตรงนี้
หลังจากใช้ไปแล้ว
อ่า
ผลตอบรับออกมาเป็นนี้เชื่อมั่นหรือยัง
เชื่อมั่นเชื่อมั่น
แล้วบอกต่อไหม
บอกต่อบอกต่อ
เนี่ยบริเวณเนี่ยทั่วบริเวณนะเขาว่าอีดีดเยอะแยะจังเลย
อ่า อ่า อ่าโอ้ดีเยอะ
เราไปพูดเขาฟังเขาเชื่อไหม
เขาก็ดูก่อนว่างั้นอ่ะเออยังไม่เชื่อ
ดูก่อนยังไม่เชื่อแต่ตอนนี้เขามาดูมั้งหรือยัง
เขาก็เห็นเขาผ่านมาเขาก็ไม่พูดอะไรอ่ะอืม
เขาอายเขาอาย
เออ
<laughs> นะครับตอนนี้นะครับถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
เออ เออเออ
แมงมุมนะครับแมงมุมสารกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งแล้วก็
เออ
มาย่อยสลายตอซังฟางข้าวต่อไปไม่ต้องเผาแล้ว
เออ ไม่เผาละเออแช่เลย
นะแช่เลยนะ ต่อไปรู้แล้วนะ
เออปีต่อไปรู้ละรู้ละ
แช่ 10 วันเนี่ย
อืม
9 ไร่เนี่ยเคยใช้ปุ๋ยกี่ลูก
ใส่ไป2 ลูกครึ่งเนี่ย
โอ้โหสองลูกครึ่งงามขนาดเนี้ยนะ
เออ2 ลูกครึ่ง
พี่น้องครับ
เออ
สองลูกครึ่งข้าวงามขนาดนี้ข้าวเดือนเดียวเหรอเนี่ย
2 ลูกครึ่ง เดือนเดียวเดือนเศษ
มันเคยโตขนาดนี้ไหม
ไม่เคยโตแค่นี้
อันนี้มันเกี่ยวกับสภาพดินไหม
มันเกี่ยวกับสภาพดินดูแล้วอ่ะ
ดิน ตอนนี้นะครับแมงมุมมันไปทำปฏิกิริยาปรับสภาพดินให้คืนสู่ธรรมชาติ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
นะครับตามนี้เลยเพราะว่าหนึ่ง ตอ ฟางข้าวเนี่ย
อ่า
มันหายไปไหนอะมันอยู่ข้างล่างอะมันเป็นดินไปแล้ว
อ่า เป็นดินไปแล้ว
มันเป็นดินไปแล้ว
อ่า
แล้วก็เหมือนว่าไปเป็นตัวย่อยสลายให้พื้นดินกลับคืนสู่สภาพเดิม
เออเออ
แล้วก็สิ่งสำคัญคือปุ๋ยที่มันเคยอยู่ในเนี้ยมันก็มาผสมกันผสมผสานกัน
เออเออ เออ ใช่
ตอนนี้ใช้ปุ๋ยแค่2 ลูกกับ9 ไร่
สองลูกครึ่งสองลูกครึ่ง
ตีซะ2 ลูกครึ่งอ่ะ
เออสอง
เต็มที่3 ลูก
ไม่ถึงไม่ถึง
คุ้มไหมเนี่ย คุ้มไหมเชื่อไหม
คุ้มคุ้ม เชื่อเออ
แล้วชื่นใจไหมนาเป็นนะ
ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ
ฮะ บอกต่อนะ
บอกต่อ
บอกต่อเลยหนองเหมือดอะ
เออ
ตั้งใจว่า ตัวนี้เป็นเหมือนเป็นแปลงสาธิตเป็นแปลงตัวอย่างแต่
อ่า
ตัดสินใจใช้มาแล้วเนี่ยตอนนี้เชื่อมั่นหรือยังว่าแมงมุมก็ทำได้
ทำได้ทำได้
ทำได้นะ
ดูแล้วมันไม่มียังไม่มีเท่าไหร่เลยดูแล้วยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
พี่น้องเกษตรกรดูนะครับดูให้ทั่วเลยครับนาแปลงนี้นะฮะ
อ่าอ่า อ่า
นี่นะครับ
อ่า
เจ้าของที่เองเจ้าของนาก็หาอีดิทแทบจะไม่เจอเลยไม่เจอเลยเนี่ย
อ่า อ่า
มองไม่เจอเลยนาทั่วเลยแล้ว
จะมีบ้างแค่นิดหน่อย
รู้สึกว่า มันโตแบบสมบูรณ์แบบ
อืม
ผิดปกติเลยแบบมัน
อืม
ทุกปีเนี่ยพอข้าวหว่านได้ขนาดนี้โตขึ้นมาเนี่ยเห็นอีดีดเลยแข่งกันเลย
โอ้ยดีดแข็งขึ้นมาเลย
แข่งกันเลย
เออ
ตอนนี้หาไม่เจอ
ไม่เจอก็
ครับก็ขอบคุณนี่ก็คือผลผลิตแห่งแมงมุมนะครับ
อืม อืม อืม
แมงมุมสารกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งสลายตอฟางซางข้าวนะครับตอนนี้
อ่า
บุกมาถึงบ้านหนองเหมือดนะครับตำบลแสนตออำเภอขานุรักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับแล้วท่านล่ะอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดไหนทักเข้ามานะครับแมงมุมตัวนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอีก1
อ่า อ่า
เดือนมาเจอกันครับสวัสดีครับ